อ่าร้องกรหน่อยออกมาร้องกรหน่อย
เอาได้ไง
เออ
เดี๋ยวดูก่อน
เอาให้รางวัลมารางวัลมา
เออเดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวเราก่อนก่อนเออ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 
หรืออะไร
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวนั่งก่อนนั่ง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 ก่อนนั่งเดี๋ยวค่อยให้เลยลิเกแป๊บ
เออ
สายจังแฟนคลับไม่ต้องให้ตังค์มึงดูที่น่ะ
มึง
ท่าทางจะรวยกันปีนี้กูอะ
มึงสั่งคนให้ตังค์ยังไม่ต้องให้ด้วย
เออ
อ่ะเดี๋ยวกูสั่งกูมั่ง
ว่า
มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
นั่นเพราะว่าเราเป็นโจร
เราเป็นโจรแม่กูอยู่ไหนเนี่ย
ละ ฮะ
หาแม่กูจะ
แม่งอยู่ในร่มมา
ได้กระหม่อมบางด้วยโดนฝนไม่ได้เดี๋ยวกลับบ้านเลยเหอะแม่กู
นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวนั่นไง
ใครครับ
โอ้
นั่งลงเดี๋ยวนี้
นั่นนั่งลง
เดี๋ยวค่อยให้
เดี๋ยวไปไหน
ผายนี่พากูจนไปด้วยเอาร้องก่อนเลยเดี๋ยวกูจะได้รับตังค์สักที
ก็จะ ไม่เคยอ่อนโยนจนฉันพยาแต่มีหน้าตาลุกหลิก
ให้ตาย
ลุกหลิกลิ้นตลบอีกทางเชิงรบแผ่วคองทั้งเพลงกระบี่ตีกระบองหากฉันยังรู้จักช่องหาลบหลีก
รู้จักหลบแล้วก็เป็นปีกเอาแม่รู้จักหลีกแล้วก็เป็นหางรู้จักทางก็เป็นทางแต่พอรับหลังผมก็ขยิกขยิก
ผมชอบแม่สาวสมัยใหม่
ฮันแน่ฮันแน่
ที่แม่ชอบใส่น้ำพลาสติก
อาจารย์เอ๋
เอาพลาสติกมาทำกระโปรงแขนเขียนคิ้วโกงด้วยดินสอแม่ช่างผัดหน้าเสียจนละออแม่ช่างสอรอหน้าอีกหน้าอีก
แอะแอะ เห็นสาวหน้าหยิกฉันอยากจะได้อันนี้แหละนิสัยของฉันแต่หน้าเวทีที่นี่เท่านั้นหลังลงเจอฉันแล้วก็จะถีกจะถีก
คนไหนทำให้ไหลหลงตลกคนไหนทำให้ไหลหลง
ติดต่อหลังลงได้อีกได้อีกกว่าดี
อ้าวเฮ้ย ตายซะแล้วมันหน้าคู่ตรงเนี้ย
อุ้ย หายตีหนีฝนไง อ่าไปรับตังค์ได้แล้ว อ่านุ่นแบงค์ลูกเปียกไปแล้ว
เออแล้วก็ระวังใจจ้า
เออก็ถามว่าลุกได้ยังพร้อมยัง
ลุกได้แล้ว
อ่าดี